สวัสดีครับ ผมครู NoomChristianPingpong นะครับ ก็อยากจะมา ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ของคริสเตียนนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับท่านที่ฟังซ้ำและก็ฟังคลิปนี้ซ้ำก็ ขอพระเจ้าอวยพรพระเจ้าปกป้องรักษาดูแล ท่านนะครับ อย่างแรกก็คือพระเจ้าสร้างมนุษย์มา ให้เป็นบุตรพระองค์ ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินครอบครองโลกครอบครองแร่ธาตุ อาหารพืชพันธุ์ผลไม้ทุกอย่าง แต่พระเจ้าลองใจมนุษย์อย่างหนึ่งว่า ห้ามรับประทาน ผลไม้แห่งจิตสำนึกดีชั่ว เราทานได้ทุกอย่าง แต่ซาตานก็มา ใช้งูในการทดลองมนุษย์เพื่อจะ ทำให้มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้าบอกว่าผลไม้งามน่าดูน่ากินและเป็นประโยชน์ ให้สติปัญญา ทานเถอะเราจะไม่ตาย เจ้าว่าวันใดที่เรากินเราจะตาย ซาตานก็คืองูที่ เป็นวิญญาณที่ปฏิบัติทูตสวรรค์นะครับแต่กลับ กบฏต่อพระเจ้าแล้วก็เป็น วิญญาณชั่วผีมารซาตาน ซาตานก็คุยกับมนุษย์แล้วก็หลอก ว่าถ้ากินของพระเจ้าจะไม่เป็นไร ทันใดนั้นที่มนุษย์กินผลไม้แห่งจิตสำนึกดีชั่ว บาปได้เข้ามาเพราะเราไม่เชื่อฟัง เราได้แยกขาดจากพระเจ้า พระเจ้าจึงให้มนุษย์ไปทำไร่ไถนาและไม่ได้อยู่ในสวนเอเดน แล้วก็ทรงตั้งศรเพลิง ไว้ไม่ให้ เข้าไปกินต้นไม้แห่งชีวิตมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งคือต้นไม้แห่งชีวิต ถ้าเรากินเราจะมีชีวิตนิรันดร์ แต่เรากินต้นไม้ที่พระเจ้าห้ามคือแห่งจิตสำนึกดีชั่วแล้ว เราบาปและเราหลบกับพระเจ้า ไปหา ใบมะเดื่อมาเย็บปกปิดร่างกายคิดว่าพระเจ้า คิดว่าเราจะอายพระเจ้า พระเจ้าก็เลยถามว่าอาดัมเอวามนุษย์เจ้าอยู่ไหน มนุษย์บอกว่า เกรงกลัวพระองค์เพราะเราเปลือยกายอยู่ ทำให้พระเจ้า ต้อง ฆ่าแกะแล้วก็ทำเป็น เครื่องหนังเครื่องแต่งกายแทนใบมะเดื่อปกปิดความอับอาย เป็นสัญลักษณ์ว่า เมื่อเราทำบาปบาปได้ตกไปยังแกะหรือ คนที่จะมารับแทน พระเจ้าบอกในอิสยาห์ 7 ข้อ 14 บอกว่า ดูเถิดหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล เพื่อที่พระเจ้าจะได้มาอยู่กับเรา และปฐมกาล 3 ข้อ 15 บอกว่า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน พงศ์พันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ ก็คืองูพงศ์พันธุ์ของหญิง พงศ์พันธุ์ของที่เกิดจากผู้หญิงคือมารี ก็คือพระเยซูทำให้หัวของมาร หัวของงูแหลกแน่นอน พระเจ้าเป็นเหมือนเพื่อนใหม่ที่เราต้องเปิดใจมาคุยกับพระองค์ ให้พระองค์ดูแลอวยพร พระเจ้าเป็นเหมือนพ่อฝ่ายวิญญาณ แต่ก่อนเรามีพ่อฝ่ายวิญญาณคือซาตานวิญญาณชั่ว สิ่งที่เรานับถือรูปเคารพ ทำให้ชีวิตของเราต้องพินาศตายในบึงไฟนรก ชีวิตของเราต้องมีความบาป ทำบาป พูดโกหก พูดหยาบคาย พูดส่อเสียด ล่วงประเวณี ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ เสพยาเสพติด เล่นการพนัน ฉ้อโกง บาปทำให้เราแยกขาดจากพระเจ้าและต้องตายในบึงไฟนรก ไม่ใช่ตายเพียงร่างกายแต่จิตวิญญาณต้องถูกเผาในไฟบรรลัยกัลป์ พระเจ้ารักเรา พระเจ้าก็เลยประทานทางรอดอีกทางหนึ่ง ผ่านทางความจริง ผ่านทางชีวิตของพระเยซูที่มาเกิดเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ และเป็นมนุษย์ที่มีร่างกายมีแขนขา มีหัว มีร้องไห้ มีโศกเศร้า มีหิว มีหนาว มีเจ็บปวด และพระองค์เอาพระวรกายของพระองค์ได้ถูกตรึงไม้กางเขน บนไม้กางเขน 3-4 ชั่วโมง เลือดหลั่งออก ตอกตะปูที่มือที่เท้า เจ็บปวดทรมาน ถูกเฆี่ยนตีหลายสิบ ถูกมงกุฎหนามสวมศีรษะ สิ่งที่เราเคยคิดไม่ดี เคยปองร้าย เคยโกรธ เคยโมโห ตกที่ศีรษะพระองค์ คำที่เราพูดเยาะเย้ยถากถาง หยาบคาย พระองค์ถูกถ่มน้ำลายรด ถูกเยาะเย้ยถากถาง แล้วก็ถูกติดบนหัวว่า กษัตริย์ของชาวยิว ทั้งที่พระองค์เป็นกษัตริย์ของชาวยิว เป็นกษัตริย์ของโลกนี้ เป็นกษัตริย์ของแผ่นดินสวรรค์ พระองค์ตายอย่างทรมาน ในวันที่3พระองค์ทรงเป็นขึ้นมา เพื่อจะพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์อยู่กับสาวกอีก500คนกว่า 40 วัน 40 คืน สอนเขาถึงแผ่นดินของพระเจ้า แล้วก็เสด็จสู่สวรรค์ทั้งร่างกาย ศาสดาในโลกนี้ไม่มีใครที่ฟื้นคืนชีพ มูฮัมหมัดตายมีหลุมฝังศพ พระพุทธเจ้านิพพานมีกระดูก มีธาตุอัฐิ ขงจื้อหรือศาสดาอื่น สั่งสอนทำความดี บำเพ็ญเพียรประกาศจาริกแล้วก็ ตายหรือปรินิพพานหรือสิ้นบุญ แล้วก็มีหลุมศพให้กราบไหว้ มีกระดูกมีอัฐิให้เป็นธาตุให้เป็นที่กราบไหว้บูชา แต่พระเจ้าไม่มีเพราะพระเจ้าฟื้นพระชนม์ และพระเจ้าบอกว่า วันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมารับวิญญาณคนที่เชื่อ ที่ไถ่บาปไปอยู่ด้วยและพิพากษาโลกนี้ วันหนึ่งพระองค์จะกลับมา รับเราที่เชื่อ ถ้าเราล่วงหลับไปก่อนเราจะไปพบพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ และพระองค์ก็จะ ประทานบำเหน็จแก่คนที่รับใช้และเชื่อฟังพระองค์ นาทีสุดท้ายนี้ นาทีที่ 7 ผมขอนำท่านอธิษฐาน เพื่อต้อนรับพระเจ้าเป็นเจ้าชีวิต และเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่เป็น ประชากรสวรรค์ครับ ท่านพนมมือ หลับตาและพูดตาม ผมทีละประโยค ข้าแต่พระเจ้า ถ้าท่านจริงใจ ท่านจะได้รับความรอดแน่นอน พระเจ้าผู้ทรงรักผู้ทรงเมตตาข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นคนบาป โปรดทรงเมตตาข้าพเจ้าด้วย โปรดยกโทษความผิดบาปการล่วงละเมิดทั้งสิ้นที่ลูกทำมา ชำระลูกจากอสัตย์อธรรมจากซาตานจากวิญญาณชั่ว ความบาปความตายในนรกให้ลูกเป็นบุตรของพระองค์ที่เป็นเจ้าของสวรรค์ เป็นประชากรสวรรค์ และติดตามพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรลูกและปกป้องดูแลลูกผ่านคริสตจักรผ่านกลุ่มแคร์กลุ่มเซลล์ ผ่าน พี่เลี้ยง จะติดตามพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ทุกๆเรื่องทุกๆวัน พระองค์อยู่กับลูกในนามพระเจ้า เอเมน ถ้าคุณอธิษฐาน ด้วยความเชื่อเวลานี้คุณจะเป็นบุตรของพระเจ้าและ ความดี พระพร เสรีภาพการปลดปล่อย จะมาหาคุณ เป็นของคุณ และคุณจะเป็นบุตรของพระเจ้าแม้คุณจะจากโลกนี้ไปเวลาใด คุณจะได้ไปอยู่สวรรค์ กับพระเจ้า วันนี้ ขอให้ ท่านทั้งหลาย